สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเปิดโลกชุมชนบนสื่อออนไลน์กับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาครับ ท่านครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่สถานีวิทยุสวทพะเยานะครับและก็อยู่กับบุคคลท่านหนึ่งนะครับท่านชื่อนายสนั่นสายเครือวงศ์นะครับท่านเป็นผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นชุมชน บ้านดงอินตานะครับหมู่ที่หกตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาของเราเองนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้มาพร้อมกับท่านนะครับได้มาบันทึกรายการได้มาจัดรายการวิทยุบันทึกจัดรายการสดนะครับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนนะครับที่สวทแห่งนี้คลื่น เก้าสิบห้าจุดสองห้า นะครับเพื่อเผยแพร่ผลงานดีเด่นของท่านผู้ใหญ่บ้านท่านนี้นะครับเราไปพบทักทายกับท่านผู้ใหญ่บ้านกันดีกว่าครับสวัสดีครับท่านครับ
ดีครับ
ท่านช่วยแนะนำตัวนะครับ
ดีครับผมนายสนั่นสายเครือวงครับผู้ใหญ่บ้านบ้านดงอินตาหมู่ที่หกตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ
แนะนำหมู่บ้านดงอินตานิดหนึ่งครับเป็นหมู่บ้านให้ท่านผู้
ครับสำหรับบ้านดงอินตาเป็นชุมชนขนาดกลางมีประชากรทั้งหมดแปดร้อยห้าคนครับมีจำนวนหลังคาเรือนหนึ่งร้อยหกสิบหลังคาเรือนนะครับสำหรับการปกครองหมู่บ้านก็เป็นแบ่งเป็นคุ้มนะครับจำนวนสิบห้าคุ้มครับผม
ครับผมสำหรับ ความโดดเด่นของหมู่บ้านดงอินตาที่โด่งดังไปในขณะนี้นะครับนั่นก็คือหมู่บ้านชุมชนปลอดขยะ
ครับผม
และก็ได้ริเริ่มโครงการนี้มาตั้งแต่ปีไหนแล้วครับ
ครับสำหรับโครงการชุมชนปลอดขยะนะครับก็เป็นปัญหาเนื่องจากตำบลบ้านเหล่าเป็นพื้นที่ต้นน้ำนะครับเป็น เป็นที่ต้นน้ำของอ่างอ่างเก็บน้ำแม่ปืมและก็หนองเลียงทราย
ครับ
ซึ่งไหลสู่ แม่น้ำอิงนะครับลงสู่กวานพะเยาเป็นปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการขยะซึ่งตำบลบ้านเหล่านะครับไม่มีการจัดการเก็บขยะนะครับไม่มีแหล่งฝังกลบขยะไม่มีรถเก็บขยะไม่มีถังขยะนะครับ
อืม
ก็ชาวบ้านตระหนักดีว่าเราจึงบริหารจัดการขยะนะครับก็เริ่มดำเนินการนะครับตั้งแต่ปีห้าสามเป็นต้นมานะครับแต่หลังจากเราได้ บริหารจัดการขยะแล้วนะครับเราก็ส่งผลงานเข้าประกวดในเรื่องของชุมชนขยะระดับประเทศโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับปีห้าสี่นะครับได้ส่งผลงานหมู่บ้านเข้าไปประกวด เป็น เฉลิมพระเกียรตินะครับแปดสิบสี่พรรษาปีนั้นเราได้รองชนะเลิศอันดับสองระดับประเทศนะครับสำหรับปีที่แล้วนะครับเป็นปีเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระนางเจ้าแปดสิบพรรษานะครับ
ครับ
เราก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ปีนี้เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบแปดสิบหกพรรษานะครับ
ครับผม
เราก็ส่งผลงานของหมู่บ้านเข้า สู่เข้าประกวดชุมชนประหยัดอีกนะครับแต่ปีนี้ปรากฏว่า
ครับ
หมู่บ้านภาคภูมิใจนะครับถึงจุดสุดยอดได้รับ ถ้วยพระราชทานนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ อืมก็ รายการเปิดโลกชุมชนบนสื่อออนไลน์นะครับก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีและภาคภูมิใจในผลงานและก็รางวัล อันทรงเกียรติอย่างนี้นะครับท่านครับรางวัลนี้ทางชุมชนได้เข้าไปรับ รางวัลตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะครับ
ครับผม เพราะว่าเราอยู่ไกลอยู่จังหวัดพะเยานะครับเดินทางวันที่หนึ่งนะครับถึง กรุงเทพนะครับไปที่ Impact เมืองทองธานีนะครับวันที่สองโดยการจัดนิทรรศการนะครับคือชุมชนขยะเราบริหารจัดการเราทำยังไงให้เป็นชุมชนขยะนะครับ
ครับ ครับ
เรานำกิจกรรมดังกล่าวไปจัดนิทรรศการที่ Impact เมืองทองธานีนะครับแล้วก็วันที่สามเรามีการประชุมสัมมนานะครับแล้วก็ แชมป์นะครับชนะเลิศระดับประเทศนะครับมีสามกลุ่มนะครับคือ
ครับ
เอช เอ็ม แอล นะครับ
อืม
แล้วก็แต่ละกลุ่มขึ้นสัมมนานะครับแล้วก็ รับรางวัลวันที่สี่ครับซึ่งเป็นวันสิ่งแวดล้อมไทยนะครับรับรางวัลที่สี่โดยรัฐมนตรีกระทรวง
ครับ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืม อืม <laughs> ยอดเยี่ยมมากเลยครับท่านครับ
ครับ
เอ่อปัจจัยหรือว่าองค์ประกอบที่ทำให้ เกิดเป็นมรรคเป็นผลเกิดผลสำเร็จนี้ มีส่วนไหนบ้างที่เข้ามาร่วมดำเนินการด้วยกันครับในโครงการนี้ครับ
ก็ โดยเฉพาะ ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับท่านสทสจจังหวัดพะเยานะครับ
ครับ ครับ
ท่านสสนะครับท่านสจท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับแล้วก็นายก เทศบาลนะครับตำบลบ้านเหล่านะครับแล้วก็อดีตนายก
ครับ
ไพฑูรย์มรรคผลนะครับอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลบ้านเหล่าแล้วก็ปลัดนะครับแล้วก็โดยเฉพาะผอ.กองกองสาธารณสุขครับเทศบาลตำบลเหล่าคุณหมอพระกุลไฝเครือนะครับให้การสนับสนุนนะครับ
ครับผม อืมท่านครับลองช่วยเล่าอ่ากิจกรรมที่ การลดขยะในชุมชนว่าแต่ละกลุ่มแต่ละส่วนแต่ละ ในพื้นในชุมชนเนี่ยมีกิจกรรมการลดขยะที่เห็นเป็นรูปธรรมคือเขาต้องเขาทำอะไรบ้างครับ
ครับก็การเป็นชุมชนขยะนะครับมีภายใต้การมีส่วนร่วมนะครับทั้งหมดสิบกลุ่มนะครับก็ยกตัวอย่างกลุ่มแม่บ้าน
ครับ
ก็ ยกตัวอย่างเราลดลดขยะโดยยึดหลัก สาม อาร์ นะครับ
อืม
อาร์แรกคือการ reduce นะครับการลดขยะ
reduce
R ที่สอง reuse นะครับกลับมา
reuse อันนำมาใช้ประโยชน์อ่า
ใช้ใหม่นะครับ แล้วก็ recycle คัดแยกเข้าสู่โรงงานนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างการลดขยะนะครับไอ้แม่บ้านนะครับเวลาไปตลาดตอนเช้าอย่างเงี้ยเราต้องใช้ตะกร้านะครับใช้ถุงผ้าไปจ่ายตลาดนะครับ
ครับ ไปจ่ายตลาดนี่ใช้ตะกร้า
ครับผม
คือแม่ค้านี่แม่ค้าขายผักเนี่ยจะไม่เอาอ่าถุงพลาสติก
ใส่ถุงครับใส่ถุงใช่ครับใช่ครับ
ใส่ถุงให้เรา ให้เราหิ้วตะกร้าไปจากบ้านไป
ใช่ครับ
นะครับแล้วทางโรงเรียนล่ะครับ
โรงเรียนก็มีส่วนร่วมครับสำหรับไอ้ สมมติเออยกตัวอย่างภาคเหนือนะครับ
ครับ
เราทานข้าวเหนียวนะครับผู้ปกครองก็ให้ให้เด็กทางโรงเรียนให้เด็ก
อืม
มีใช้เขาเรียกว่ากล่องข้าวนะครับภาคเหนือใส่ข้าวเหนียวนะครับ
กล่องข้าว กระติบข้าว
กระติบข้าวโดยไม่ใส่ถุงพลาสติกนะครับใส่ข้าวเหนียวมาจากบ้านรอนทานที่โรงอาหารนะครับ แล้วก็มีธนาคารขยะของโรงเรียนด้วยนะครับมีการลดขยะในเรื่องของขยะที่เราประดิษฐ์เป็นเป็นเป็นสิ่งของนะครับเราก็ประดิษฐ์ยกตัวอย่างก็
อืม อืม
สมมุติว่ามีการแข่งขันกีฬาประจำปี
ครับ
เป็นเครื่องแต่งกายของขบวนกีฬามั่งนะครับ
อืม แล้วก็เอาขยะมาเปลี่ยนมาเป็นเป็นเงิน
ใช่ครับ
นะครับคือแยกขยะ
ครับผม
นะครับเห็นมีเอกชนเข้ามาร่วมดำเนินการด้วยสอน ฝึกอบรมเกี่ยวกับการแยกขยะ
ครับโชคโชคดีที่อำเภอแม่ใจมีบริษัทของวงพาณิชย์นะครับ
ใช่ไหมครับ อ๋อครับ
ก็ได้ เชิญวิทยากรนะครับมาบรรยายเรื่องของขยะนะครับ
อืม
บางครั้งบางทีชาวบ้านไม่รู้ว่าขยะแต่ละอย่างมีราคานะครับเออไม่ไม่รู้ว่ามีราคาไงนะครับต้องต้องนำคณะวิทยากรจากบริษัทวงพาณิชย์
อืม ครับ
เป็นที่เป็นผู้ซื้อนะครับซื้อของขยะรีไซเคิลนะครับ
มาอบรมให้ด้วยอ่า
ก็มาอบรมชี้แจงนะครับ
ครับในส่วนของทาง พระคุณเจ้าหรือว่าพระเดชพระคุณเจ้าที่วัดนะครับท่านได้เข้ามามีส่วนร่วมในการลดขยะยังไงบ้างครับ
ครับมีส่วนร่วมครับในสำหรับทางวัดนะครับก็ส่วนหนึ่งนะครับในพื้นที่บ้านดงอินตาหมู่ที่หกผมเป็นที่ตั้งของวัดดงอินตานะครับ
ครับ อืม
ต้องมีส่วนร่วม ไอ้สมมติมีงานนะครับมีงาน
ครับ
บุญเข้าใหม่งานอะไรก็ดีเรา เวลาใช้กลวยไปวัดสมัยก่อนใช้กระดาษมั่งตอนนี้เราก็รณรงค์ใช้ กลวยเป็นใบตองนะครับเป็นใบตองครับ
เป็นใบตอง อืม
ยังยังยังเสวียนนะครับเราก็เก็บใบไม้อย่างเงี้ยมีบ่อดักไขมันแล้ว
ครับ บ่อดักไขมัน
แล้วทางบ้านก็มี คณะกรรมการมีมีกล่องมีถังนะครับถังแยกขยะ
ถังแยกขยะด้วย
ครับในวัดด้วยครับ
อืม ท่านผู้ชมครับนอกจากเรื่องชุมชนลดขยะของบ้านดงอินตาแห่งนี้แล้วนะครับทางชุมชนบ้านดงอินตายังเป็นหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงของระดับจังหวัดพะเยาอีกด้วยนะครับท่านครับมีอะไรจะฝากกับให้กับทางชุมชนหรือท่านผู้ชม ได้เรื่องเกี่ยวกับขยะในการลดขยะบ้างครับ
ครับสำหรับพี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพะเยาหรือต่างจังหวัดก็ดีนะครับอยากบริหารจัดการขยะเหมือนชุมชนบ้านผมนะครับ
ครับ
ก็ในเรื่องของรับรางวัลระดับประเทศครับก็ ก็ช่วยกันครับไม่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับเป็นชุมชนปลอดขยะนะครับทั้งนี้ก็มีองค์ประกอบทั้งเทศบาลนะครับแล้วก็ในส่วนร่วมของไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดโรงเรียนตลาดและชุมชนไอ้รพสตนะครับต้องมีส่วนร่วมก็พี่น้องหากหาก จะดูนะครับมีความสนใจจะศึกษาดูงานหรืออะไรติดต่อสอบถามผมได้นะครับที่บ้านดงอินตานะครับบริษัทเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับก็ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง สอง นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับรายการเปิดโลกชุมชนบนสื่อออนไลน์นะครับมีความภาคภูมิใจและมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่มีส่วนในการประชาสัมพันธ์ผลสำเร็จของหมู่บ้านต้นแบบแห่งนี้นะครับคือหมู่บ้านดงอินตาหมู่ที่หกตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาซึ่งเป็นหมู่บ้านชุมชนปลอดขยะรับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศวันนี้ขอนำรายการจากลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ